อันนี้ลายที่3เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ลายที่ห้าแล้ว
โอ้ลายที่5ในขณะที่ปลอยนะก็กำลังศึกษานะครับ จากสื่ออยู่นะครับ แต่ก็น่าเห็นใจนะก็ต้องควักเงินอีกรอบหนึ่งนะครับ ควักอีกรอบ กำลังเอามาขายสาธิตการขายอยู่ สนใจก็บอก นี่นะครับ อันนี้ลายที่5นะ ลายที่5นะครับ ดอกลายวันนะฮะของปอย ใช้มอเตอร์ไซค์มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า พอจะมีเบอร์โทรไหม ครับ ไม่มีเบอร์โทร ครับ